มื้อนี้พามาเฮ็ดเค้กหนึ่งปอนด์จ้าทุกคน ก่อนอื่นก็สไลด์ตรงกลางก่อนเนาะค่ะสไลด์ครึ่งหนึ่งค่ะบ่ได้เฮ็ดหลายชั้นคือเพิ่นเนาะค่ะเฮ็ดชั้นเดียวเนาะค่ะเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดแต่ชั้นเดียวมาโดยตลอดค่ะก็สิมาปาดบัตเตอร์ครีมคือเก่าค่ะก็มีคนว่าหลายเนาะค่ะแต่งบ่งามก็อยากเฮ็ดคลิปว่าซั่นเถาะงามบ่งามก็แล้วแต่ผู้มักเด้อจ้าผู้มักแบบใดเนาะค่ะเฮาถนัดเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะเฮาบ่ได้เฮ็ดถนัดแบบเฮ็ดงามๆคือเพิ่นเนาะค่ะเพราะว่าบ่ได้เรียนอิหยังมาเนาะค่ะว่าเฮาเฮ็ดงานกับเกี่ยวกับเบเกอรี่มาซื่อๆเนาะค่ะบ่ได้เรียนนะคะเป็นครูพักลักจำเนาะค่ะก็สิมาใส่ใส่บลูเบอร์รี่ค่ะมื้อนี้จะเป็นโทนแบบว่าอ่าแต่งบลูเบอร์รี่เนาะค่ะปาดครีมแล้วก็ใส่บลูเบอร์รี่ตรงกลางเนาะค่ะส่วนบลูเบอร์รี่ก็
เพียงแต่ว่า เป็น feeling
คือเก่านะคะเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเค้กขายประจำเนาะค่ะโดนๆเพิ่นสิมาสั่งเนาะค่ะรับตามออเดอร์เนาะค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะบ่ได้เฮ็ดทุกมื้อเนาะค่ะบ่ได้เฮ็ดขายทุกมื้อเนาะเค้กส่วนมากก็สิไปเฮ็ดพวกขนมปังพวกโดนัทเนาะค่ะที่ออกตลาดนัดก็สิไปเฮ็ดพวกนั้นเค้กปอนด์แบบนี้นอกจากว่าลูกค้าสั่งเท่านั้นค่ะถึงได้เฮ็ดลูกค้าบ่สั่งก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะนี่ก็สิปาดครีมไปอีกเนาะค่ะแต่ว่าก็สิเฮ็ดครีมบางๆเนาะค่ะบ่เอาครีมหนาหลายเนาะค่ะอันนี้ก็ตามใจลูกค้าใส่ครีมได้บางๆเด้อจ้าบ่ต้องเอาครีมหนาเพิ่นว่าบ่มักกินครีมหลายเพิ่นว่าเอาบางๆก็พอเพิ่นก็สิให้เฮ็ดครีมบางๆก็พยายามปาดเนาะค่ะปาดให้มันบางๆที่สุดเนาะการที่เฮาปาดครีมบางมันก็เสี่ยงเนาะค่ะเสี่ยงแต่ว่ามันสิเห็นเนื้อเค้กออกมาเป็นขุยๆอ่าครีมมันสิบ่งามเนาะค่ะก็พยายามเฮ็ดให้มันเรียบๆเนาะค่ะเฮ็ดเรียบๆบ่ให้เห็นเนื้อเค้กหลายเนาะค่ะก็สิใส่บลูเบอร์รี่ค่ะส่วนบลูเบอร์รี่นี่ก็เฮาใส่ตรงกลางไปแล้วเนาะค่ะเฮาก็สิมาใส่ข้างบนอีกอะตบแต่งข้างบนอีกก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะค่ะก็เพราะว่าค่อยๆเฮ็ดแล้วเด้นี่ค่อยๆเฮ็ดก็คือว่ามันบ่ถนัดเนาะค่ะว่าโดนๆมันสิมาเฮ็ดเที่ยหนึ่งมือก็สิแข็งคือว่าแหล้วเนาะค่ะเพราะว่าเราบ่ได้งานบ่ได้เฮ็ดทุกมื้อก็สิบีบไปประมาณนี้เนาะค่ะเดี๋ยวสิไปบีบครีมอีกเนาะค่ะถ้าเราบีบบลูเบอร์รี่หลายเกินไปครีมมันก็สิบ่อยู่เนาะค่ะบีบครีมบ่อยู่เดี๋ยวมันก็สิไหลลงตามเนื้อเค้กว่าซั่นเถาะก็เลยต้องได้บีบบางๆแบบนี้เนาะค่ะอีกอย่างหนึ่งก็ถนัดเฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะจ้าบีบครีมค่ะบีบครีมใส่ข้างบนนะคะเพื่อว่าบ่ให้ครีมมันไหลก็คือว่า
ถ้าลูก ค่ะ ว่าซั้น พยายาม
ใส่แยมข้างๆหน่อยเดียวนะคะพยายามใส่แยมข้างๆไปหน่อยเดียวแล้วก็สิมาบีบครีมใส่แบบนี้ก็สิไปใส่เยลลี่หรือว่ามาร์ชเมลโล่ผู้ใดมีอิหยังใส่ก็ใส่เข้าไปค่ะงามอยู่ค่ะลูกค้าเพิ่นชอบอยู่ค่ะเพราะว่าแต่งเสร็จแล้วเพิ่นมาเอาเพิ่นก็ว่าเอาได้อยู่ชอบแบบนี้แหละค่ะไม่ต้องแต่งอะไรมากบ่ต้องไปใส่เพิ่นมักให้ใส่ทางนี้นะคะเพิ่นมักให้ใส่เยลลี่หลายๆค่ะเพิ่นมาเด็กน้อยชอบที่ข่อยแต่งทุกอันนี่ก็สิใส่เน้นเยลลี่ค่ะในเน้นเน้นเยลลี่เยอะๆเพิ่นว่าความสวยไม่ต้องความสวยได้ความสวยไม่ต้องมากแต่ว่าขอเน้นเป็นเยลลี่เพิ่นว่าขอใส่เยลลี่เยอะๆหน่อยเพิ่นว่าเพิ่นก็มักแล้วเพิ่นมักใส่เยลลี่เนาะเด็กน้อยเพิ่นมักคนที่เพิ่นแต่งเค้กงามๆเนี่ยเพิ่นก็มาติเฮาเด้ว่าเฮาแต่งหลายเลอะเทอะเพิ่นว่าเลอะเทอะก็แม่นแล้วเจ้าแต่งงามเนาะข่อยแต่งบ่งามข่อยก็แต่ง
งาม
พอส่ำนี้ล่ะค่ะ คนแต่งบ่งาม อันนี้ลูกค้าเพิ่นมักเนาะค่ะ เพิ่นมักให้ใส่เยลลี่นะ ก็เลยต้องใส่เยลลี่ไป ตอนแรกว่าสิพอแล้วล่ะ มันสิเลอะเทอะไป ก็อดบ่ได้อีกแหละค่ะ เพราะว่าคนเคยมือเนาะค่ะ เคยมือ โอ๊ย มันคือมันเป็นโล่งๆอะนะ เคยใส่หลายๆแหม เฮาเคยใส่ทุกอันทุกเม็ดแหม ทุกหม่องนั่นแหม เฮาก็อดบ่ได้อีกแล้ว เบิ่งแล้วตอนแรกว่าสิใส่แต่สีแดงแค่นี้น้อยเดียวแต้มๆ พอให้เป็นสีสัน บ่ได้พี่น้อง มันเฮ็ดบ่ได้ พุ้นมาเบิ่งตอนเสร็จแล้วพุ้น จักหยังต่อหยัง ทั้งเยลลี่ ทั้งไอ้น้ำตาลพุ้น เต็มไปคือเก่าล่ะค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ